หรือจะกัดไปหมดแล้ว ทุกคนครับ ลูกแรกครับทุกคน4ตัวครับ เกือบเท่าไอ้เคครับทุกคนโอ้โหทุกคน5-6ตัวครับทุกคน เนียนแล้วครับทุกคนเนียนแจ๊กๆครับทุกคน เมื่อวานรถชนครับ เขาขี่ออกมาจากสามแยกตาไม่ดูนะครับผมมาทางกรงชน เอาโครมเติบ ดีไม่ตายครับ โอ้โหขี่ทุกคนโอ้โหครับกำลังผสมพันธุ์กันอยู่ครับ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมก็พาทุกคนมาเก็บเหล้าเหมือนเดิมนะครับ ผมดักเหล้าไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับเมื่อวานตอนประมาณ5 โมงเย็นครับตอน <laughs> นี้ประมาณ7 โมงกว่าๆกับ8 โมงเช้าแล้วครับ ครับ <laughs> น่าไม่รู้จะยังเหลืออยู่ไหมครับปูรู้จะกัด ขาดไปหมดแล้วหรือยังไงครับน้ำก็ลงไปเกือบหมดแล้วครับนี่มันตรงนี้มันเป็นร่องคูน้ำขังครับมาทุกคนครับลงมือเลยครับเสียเวลาครับ มาดูลูกแรกครับลูกนี้ผมดักไว้ในคูครับ ไม่รู้จะมีตัวไหมครับ หรือจะกัดไปหมดแล้ว ทุกคนครับ ลูกแรกครับทุกคน4ตัวครับโอ้โหมี กั้งพรกแมงกั้งหรือบางคนเรียกแมงดาแต่นี่ไม่ใช่แมงดาครับแมงดาหางมันจะแบนครับนี่หางกลมครับ โอ้โหครับทุกคนเดี๋ยว งานงอกแล้วครับ เดี๋ยวครับผมเอากั้งออกครับ ปล่อยครับอย่าไปเอามันเลย มันกำลังผสมพันธุ์กันอยู่ครับ น่าจะยังไม่ไข่นะครับ ปล่อยให้มันไข่ โอ้โหทุกคน4ตัวครับ ตัวนี้ก็เอาครับเล็กนี้ เดี๋ยวครับดำกลางนะครับในนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเอามันใส่ไว้ก่อนนะครับโอ้โหครับ โอ้ย ตัวนี้ก็เอาครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับทุกคน4ตัวครับ ตัว3ตัวนี้ไม่ใช่เล็กนะครับ ไซส์สวย3แล้วก็เป็นไซส์เล็ก1นี่ครับทุกคนตัวนี้ดำปีเลยครับดำมันนิโกรเลยครับ <laughs> ไปครับทุกคนไปดูลูกต่อไปกันต่อครับตอนนี้ น้ำแห้งมาเกือบหมดแล้วครับผมดักไว้ในร่องน้ำที่น้ำเข้าออกได้น่าจะน้ำแห้งเกือบหมดแล้วไปครับ มาทุกคนครับต่อครับ เห็นตัวครับเห็นตัวครับ รู้ตัวเล็กตัวใหญ่ครับเดี๋ยวสายเชือกอยู่ไหนครับ อ๋อนี่ครับ ตาลายมาแล้วครับ ดูครับ มันจะ2ตัวครับ แต่ไม่รู้ใช้ได้สักตัวไหมใช้ได้สักตัวครับนี่ครับตัวนี้ใช้ได้ครับ อีกตัว เล็กเกินครับตัวเล็กปล่อยครับ ไป ปล่อยไปแล้วครับตัวเล็ก แข็งครับน้ำนี้ปูแข็งครับ นี่ครับทุกคน2 ขีดได้ครับประมาณนั้น ขีดกว่าๆ2 ขีด ช่วงนี้ปูดีครับทุกคนแต่ว่าราคานี่สุดยอดครับ ต่ำติดดินเลยครับนี่ครับทุกคน ไปต่อครับ ดูลูกนี้ต่อครับ ไม่เงียบครับไม่เงียบครับ อยู่ใน2ตัวใช้ได้1ตัวครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวเทตัวเล็กๆออกก่อนตัวรุ่นนั้นไม่เอานะครับ แข็งครับทุกคนแข็งโป๊กครับ ใส่ถ้าเท่าตัวเมื่อกี้นะครับประมาณเกือบ2 ขีด ขีดกว่า นี่ครับทุกคน ไปต่อครับ นี่ถ้ามาแต่ <coughs> นี่ครับ มาดูตรงนี้ลูกนี้ต่อครับ นี่ถ้ามาแต่เมื่อคืนน่าจะได้หลายตัวอยู่นะครับ โอ้โหครับลูกปูดำตัวนึง เดี๋ยวดูก่อนครับมันขาดไหม ไม่ขาดครับ นะครับอยู่ข้างหน้าครับอีกหนึ่งลูก มาดูลูกนี้ต่อครับทุกคน ดูเงียบๆนะครับ เงียบจริงๆครับ เงียบกริบ โอ้โห ขาดดูเบลอเลยครับนี่ครับ ขาดเราต้องผูกไปอีกแบบครับ เดี๋ยวเราค่อยไปซ่อมกันต่อ ไปต่อครับ ตรงนี้เหลือประมาณสัก 4-5 ลูกนะครับ เดี๋ยว ผมดักไว้หลายที่ครับ ดูลูกนี้โตครับ ดูตัวเล็กตัวใหญ่ครับ ใช้ได้ทักตัวนะครับ ใช้ได้ทักตัว ปล่อยเลยครับ2ตัว เอา1ตัวครับ นี่ครับทุกคนเอาตัวนี้ นี่ครับทุกคน ไม้เกี่ยวขาเสพมาแล้ว มาตรงนี้ครับ ไปต่อครับน่าจะมาเหลือประมาณ3ลูกนะครับ โอ้โหครับ ตัวเงินตัวทองครับ ตัวใหญ่กว่าผมอีกครับทุกคน เนียนเลยครับถ้ามันสู้ผมตายแน่ผมมันกินผมแน่มาลากผมไปกินในน้ำแน่ครับ โอ้โหครับตัวเดียวครับ โคตรใหญ่เลยครับทุกคน เกือบเท่าไอ้เข้ครับทุกคนโอ้โหทุกคน5-6 ตัวครับทุกคน เนียนแล้วครับทุกคนเนียนแจ๊กๆครับทุกคน6ไม่รู้6หรือ5ครับ6ตัวครับทุกคน โอ้โหครับใช้ได้ทั้งนั้นครับทุกคน มันเกิดอะไรขึ้นครับทุกคน เนียนแจ๊กๆแล้วครับ แล้วครับผมพาขึ้นมาก่อน ไอ้ตัวเหี้ย <laughs> ไอ้ตัวเมื่อกี้มันมาคว้าไว้ตรงไหนนะครับโอ้โหครับทุกคน6ตัวครับ เนียนแกวดเลยครับ ใส่ชื่อได้ทั้งนั้นครับ เดี๋ยวโอ้ยออกไป เอา โอ้โหน่าเชื่อครับทุกคนนี่ครับ6ตัวเลยครับลูกนี้ จัดหนักไปเลยครับทุกคนลอบกับหักครับ ลอบเก่าด้วยครับ โอ้โหเดี๋ยวต้องสงสัยต้องแบ่งไปใส่ลูกอื่นบ้างครับลูกนี้ไม่น่าไหวนะครับ แบ่งใส่ลูกนี้บ้างดีกว่าครับ ทำสถิติใหม่ครับ6ตัวครับทุกคน <laughs> มันกัดกันครับต้องทำไว้ดีนะครับ นี่ครับทุกคนได้แล้วครับ แบ่งสรรปันส่วนนะครับ ให้มันแยกกันอยู่ก็ไม่ได้ครับ ไอ้พันนี้มันรบกันครับ ไปครับ ไปต่อครับ6ตัวครับลูกเมื่อกี้ ถ้าได้แบบนั้นสัก3ลูกนี่โอ้โหครับผม สบายบือเลยครับ นี่ครับตรงนี้1ลูกนะครับล้างมือก่อน หนักๆครับไม่รู้หนักโคลนหนักอะไร โอ้โหครับหนักไอตัวเอียดนี่ <laughs> หนักไอปลานี่มีท่อนหนึ่งข้างลาย ไอตัวเอียดนี่ไอตัวเอียดนี่ยาวแล้วก็ตัวเอียดโอ้โหนี่มีปูดำครับ ปูดำหนึ่งตัวอีกตัวปูหิน เฮ้ย ไปเถอะบอกว่า เขาปูแล้วไปครับปล่อยไปครับ เหลืออีกลูกนึงครับเหลืออยู่ในนั้นครับ ลูกนี้ก็น่าจะมีลุ้นนะครับผมมีลุ้นทุกลูกครับ นี่ครับทุกคน ตรงนี้หนึ่งลูกครับ ชุดนี้หมดแล้วนะครับเหลือลูกนี้ลูกสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไปดูอีกชุดหนึ่ง อยู่คนละฝั่งนะ โอ้ รอบตีลังกาอยู่ครับน่าจะน้ำแรงนะครับผม ไม่มีตัวครับ มาดูกันต่อครับทุกคน น้ำลงไปเยอะเลยครับ หนึ่งตัวครับทุกคนของโคลนอยู่ นี่ครับทุกคน ขีดประมาณขีดนะขีดกว่าๆ ดูลูกนี้ต่อครับมันก็ติดเลยครับมาช่วงนี้ ผมยังเงียบๆเลยนะครับถ้าไม่ติด <laughs> ไม่มีตัวเลยครับฝั่งนี้ โอ้ยนี่มีตัวครับ เห็นขึ้นอยู่บนรอบตัวครับนู่นสองตัวครับ3-4 ตัวครับใช้ได้สองตัวครับ ใช้สองครับปล่อยสองครับ มันเล็กตรงนี้เหล็กสองลูกนะครับ ไม่ค่อยมีตัวครับตรงนี้นู่นครับเห็นโผล่อยู่ในรอบหนึ่งตัวไม่รู้ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ น้ำแห้งหมดเลยครับ เสียดายครับ แต่มัน ขีดกว่าๆครับเดี๋ยวไปล้างก่อนครับ นี่ทุกคน นี่ครับปูเมียครับ แข็งด้วยครับนี่ครับ ใส่เกือบ2 ขีดนะครับ ไปต่อครับเหลืออีกหนึ่งลูกครับ ลูกนี้เงียบกริบครับ ผมมีรอยกัดครับ น่าจะกัดขาดไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปล้างครับ เหลือชุดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวในร่องคูนี้น้ำแห้งหมดแล้วครับข้างหน้า ชุดแรกติดดีครับมาชุดสองไม่ค่อยติดครับ ชุดสามไม่รู้ติด ไปครับทุกคนไปดูชุดสามชุดต่อไปกันต่อครับ มาดูลูกนี้ต่อครับทุกคน หนึ่งตัวครับ2 ขีดได้นะครับปูขาวครับสีน่าจะแข็งนะครับ นี่ครับทุกคน2 ขีดกว่าๆได้ครับ นี่ครับทุกคน ไปต่อครับ เมื่อคืนก็น้ำก็ใช้ได้นะครับ โอ้โหครับ รอยกัดไปรูเลยครับหนึ่งตัวด้วยครับนี่ครับไซส์ใช้ได้นะครับ2 ขีดนะครับ ขีดกว่า2 ขีดตัวเมียครับไม่รู้จะไข่ไหมครับ ลงน้ำไม่ได้แล้วครับช่วงนี้ปวดขา เมื่อวาน รถชนนะครับ มือครับ นี่ครับตรงนี้ครับ มันปวดขาด้วยครับผมเป็นแผลปวดขาที่ขาไม่ไอที่เท้าครับมันเจ็บครับเวลาลงน้ำถูกน้ำเค็มมันเจ็บครับ เมื่อวานรถชนครับ เขาขี่ออกมาจากสามแยกตาไม่ดูนะครับผมมาทางตรงชน เอาโครมเติบ ดีไม่ตายครับ อันนี้มาทางเจ็บขานะครับ จำเป็นครับอาชีพเราครับ ถ้าไม่ทำก็อดตายครับ มาดูลูกนี้ต่อครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหสองตัวตัวนี้กล้ามไม่มีตะข้างครับ <laughs> เอาไปด้วยครับ เอาไปต้มกินได้เลย เอาอย่าไปเอามันนะ เดี๋ยวเอ็นดูมันเหลาครับ เอามา ไปปล่อยนะครับ ไว้กล้ามงอกแล้วเดี๋ยวค่อยมาเอานะครับ กล้าม คือผมว่าถึงว่ากล้ามมันจะงอกแต่มันก็ น่าจะไม่เท่าเดิมนะครับกล้ามมันจะใหญ่ไม่เท่าเดิม ที่ผมเคยเห็นมานะครับ น้ำแห้ง ไม่เหลืออะไรเลยครับ แห้งเปกๆเลยครับ <laughs> รอบนี้โคลนทั้งนั้นครับ ตอนนี้ก็ ที่ผ่านมาก็ได้ เกือบ20แล้วนะครับที่ผมคิดว่านะครับน่าจะเกือบได้นะครับ ทั้งหมดนี่ผมดักไปประมาณ50นิดๆนะครับ เอามากเขาว่าครับบางทีมันไม่ติดนะครับ บางช่วงได้3ตัว2ตัวบางครั้งแต่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับแบบนั้นผม <laughs> ไม่มีแรงถ่ายครับ ถ้าได้น้อยๆผมไม่ค่อยถ่ายนะครับ ไม่มีแรงถือกล้องนะครับทุกคน ดูลูกนี้ต่อครับ นี่ใส่เชือกผูกรอบครับ เดี๋ยวผูกเอวไว้ก่อนเดี๋ยวลืม ตรงนี้ที่สวยนะครับผมมาตอนเย็นๆตรงนี้สบายใจครับมันลมก็พัดเย็นสบาย แล้วก็มันกว้าง โล่งสบายตาดีครับ นี่ครับทุกคน มาต่อครับ ตอนนี้ ผมมาตั้งแต่7 โมงกว่าตอนนี้ก็น่าจะเกือบ10 โมงแล้วครับ <laughs> ยังไม่เสร็จครับ โอ้โหไม่มีตัวครับทุกคน เดี๋ยวทุกคนลูกอยู่ตรงนี้ครับ คืนนี้ไม่รู้จะได้ดักไหมนะครับมันต้องลงน้ำคืนนี้ผม ยังคิดหนักอยู่ครับ มันเจ็บขาด้วย มาดูลูกนี้ต่อครับ โอ้ยครับ เดี๋ยวเล่นกันตัวเล็กตัวใหญ่ โอ้โหตัวนี้ น่าจะตกโดนกัดมานะครับ ใช้ได้เลยครับไซส์นี้ ร้อนพอสมควรครับ ไปลูกขอสัก5ตัว ขอมากเกินไปไหมครับ <laughs> ไปลูกได้ครึ่งหนึ่งยังดีนะครับได้4ตัว นี่4ตัวก็สุดๆแล้วนะครับ ขอสวยๆสักตัวครับตัวแรกขอเปิดหัวก่อน น่าจะเห็นตัวนะครับเมื่อกี้ ถ้าผมตาไม่ขวาด เฮ้ยเห็นตัวแล้วครับ เห็นตัวครับเอาแล้วครับไซนี้ มา แข็งโป๊กครับไซนี้ ไปต่อครับ โอ้มีตัวครับทุกคน เห็นตัวแล้วครับตัวเมียครับตัวใช้ได้ด้วยครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับทุกคน นี่ครับ ตัวเอียดหนึ่งตัวครับปล่อยตัวเอียดเลย โอ้โหกลิ้งไปเลยครับกลิ้งครับ ก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะครับตัวนู้น แต่ข้าติดตัวใหญ่ด้วยแต่ตามมันลายครับ ติดตัวสวยๆสักตัว แม่ ไข่นกครับไข่นก นกตีนเทียนครับ นี่ทุกคน ลูกเดียวเมื่อคืนน้ำถึงครับ สามตัวครับ ไซส์เล็กทั้งสามไม่เอาครับ ไป ปล่อยครับ ชุดนี้เหลืออีกลูกเดียวนะครับเฮ้ยเหลืออีกสองลูกครับ เราจะได้เวลากลับบ้านแล้วครับ เริ่มเหนื่อยแล้วครับ ดูลูกนี้ครับ น่าจะไม่มีตัวนะครับเห็นเหยื่อ ยังอยู่นะครับ เหยื่อเท่าเดิมครับ ครับเหลือฝั่งนู้นลูกเดียวแล้วครับ โอ้โห7ลูกได้2ตัวอีกเลยครับ ลูกนี้สัก2ตัวครับ จะได้ทะลุเป้าหมาย4ตัว8ลูก <laughs> น่าจะไม่มีอะไรนะครับ โอ้โหขี่ทุกคน โอ้โหครับกำลังผสมพันธุ์กันอยู่ครับ โอ้โหผมนี่เวรกรรมอีกแล้วครับ เพื่อนกำลังมีความสุขก็ไปแยกเขาอีกแล้วครับเขากำลังขี่เลยครับ <laughs> กำลังขี่กันเลยเมื่อกี้ไม่รู้กล้องจับติดไหมนะครับน่าจะติดเลยครับ กำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยครับ ผมนี่ <laughs> หลายคู่ผมแยกหลายคู่เลยครับนี่ครับทุกคน2ตัวครับ4ตัวครับจุดนี้8ลูกครับ ครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมมาเก็บลอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ตัวท้ายก็กำลังขี่อยู่เมื่อกี้นะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเอ้ยไม่ยังไม่จบครับยังไม่จบครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของวันนี้ครับ ว่าได้ทั้งหมดกี่ตัวครับไปครับ นี่ครับทุกคนสำหรับผลงานวันนี้ครับ30 กว่าตัวครับวันนี้ สุดๆครับวันนี้ ประมาณ30 กว่าตัวนะครับ34 35 ตัวครับ วันนี้มีลูก6ตัวลูกหนึ่งแล้วก็4ตัวลูกหนึ่งครับ นี่ครับลูกนี้ลูก4ตัวนะครับลูกนี้ครับมี4ตัวครับสวยๆอยู่ล่างและล่าง1ตัวนะครับ ลูก6ตัวนะผมแยกนะครับผมแยกแต่มันกัดกันไงครับผมแยก นี่ครับทุกคนใช้ได้ครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับครับผมสวัสดีครับ